สวัสดีท่านด้วยนะครับท่านก็อยู่ในรายการอีคงผจญภัยนะครับวันนี้อีคงจะไปกับเกม Attack on Titan ทรี ดี นะฮะ เราจะมาฆ่าล้างโคตรให้ท่านกันนั่นก็คือแอนนี่ตัวแม่นะฮะ ที่เอเลนจะไปเยอะแล้ววันนี้ Yes เก ฟันขาแม่งเอือคุยเอ้ยคุณลงมาแม่งฆ่ากูละ ไอสัตว์ โอเค อีกคนนึงให้เสียงหนะครับให้เสียงนะครับให้เสียงหน่อย ขอเสียงนะครับคุณเจส
ฮัลโหล
โอเคแค่นี้แหละไม่ต้องการอะไรมาก โอเคผมก็คือดีกับไอ้เจสนะนะก็ ปากท้องมากันแล้ว ผมเป็นคนกดง่ายให้เร็วก็บอกไปแล้วนะตั้งแต่ คลิปที่เขียนว่าอีคุงโชเทพนะฮะ อยู่ลุยไปทุกคนแห่ง
เฮ้ยขึ้นมาทำไม
กูมาแล้วเจสกูจะฟันขามึง โอ้โหขาขาค้างสัตว์ค้าง
ตาย
มันร้อนจนละลาย โอ้แม่งกากยกทีมเลยเฮีย เอ้ยให้ให้คนใดคนหนึ่งล่อดิกูจะเป็นอันนี้
อามีล่อไง
เออเอ้ยเชี่ยถูกบีบโอ้โหคุยเอ้ย
เอาโดนตบ
เย็ดเคน้องแมงก็ตาย อย่าให้น้องมึงพุ่งไปบู๊ให้น้องมึงหนีก่อนไอ้สัตว์เออโอเคกูเกิดแล้วไม่ต้องห่วงละ โอเค ลุยไปทุกคนแห่ง เฮ้ยเห็นเห็นเอือตอนไอ้นี่ตบกูมีโอกาสกูฟันได้แล้วเจ็ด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 จัดหนักเลยครับ
ตูม เป็นไงล่ะ
คุย ดีซีซาลไอเจ็ดชักว่าวในห้องน้ำแล้วก็สำเร็จความใคร่
ซ้ำ
ชักว่าวก็คือการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเอื้อ
เออ เย
เยี่ยม้ ไอ้เจดตายไป กูจะฟันขาแอนนี่ให้ตาย คุย เอื้อสัตว์เฮ้ย โอเคนะเสียงผมก็ใหญ่ขึ้นแล้วโอเค <coughs> เสียงก็ไม่ได้แหบเหมือนคลิปก่อนๆแล้วนะตอนนี้ตอนกลางคืนนะตอนนี้สองทุ่ม โอ้โห
โอ้ยตาย
แม่งตายรวดเลยเหลือกูกับน้องมึงอะแล้วก็
โอ้ยตาย
เกิดเร็วๆดิ จะสาบานด้วยชีวิต
หรือว่ามึงทำไข่
ถ้าแม่งตบโคตรเท่ ตามตรงไอ้สัตว์เอ้ยเอือ ลูกเตะกวาดสนาม เฮียแม่งโคตรอายเลยกูตายคนเดียวในห้อง <laughs> สัตว์เอ้ย โอเคงั้นนะผมก็ขอคัดไปตอนที่ผมชนะกับแอนนี่หรือว่ายังไงดี
แอนนี่จะเอาไงเนี่ย
เฮ้ยฟันคอแม่งไอ้เชี่ยถูกจับ
บี
ไม้มึงอะไม้มึงอะไอ้สัตว์เข้าคลิปหมด
ทำไมวะ
ไม้มึงอะช็อต กูจะเป็นพระเอกเอเลนเยเกอร์ เอื้อนี่ อ่าฮิซิเอื้อนี่เรียบร้อย
ไหนจัดให้
แล้วเร็วๆกูจะฟันขามันรอ
นี่เฮ้ยฟันก่อนตาย
ไม้มึงอะไอสัตว์ไม้มึงอะเรียบร้อย เร็วเร็วพวกมึงอะเรียกฟันคอเร็ว โอเคแอนนี่มึงมานี่ไอสัตว์เอ้ย เนี่ยกูตายในเรื่องกระชูดเนี่ย มามองเรื่องตัวเองพูดเนี่ยแม่งโคตรสนุกเลยสัตว์
อุ้ยตาย หัวแรกเลยอะ
เย็ดเค ไปว่าเฟดเฟดเฟดมันเป็นเกต ลองไม่เป็นเว้ย อืมเกาะนมแม่งเกาะนมแม่งเกาะกดเกาะตูดแม่งนี่ฟันตูดแม่ง อือหือ กูเกาะกูเกาะเจียวแม่งเลยไอสัตว์ <laughs> เอ้ยเจ็ด
แอนนี่
กูฟันเจียวกูฟันเจียวไอ้นี่ขาด
แอนนี่ยังไม่เกี่ยวเหรอ
มีมีมีกูฟันขาดเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไหนไหนโอ้เกี่ยว
กู กูหาแป๊บไอ้เหี้ย เฮือ เอื้อเอื้อเอื้อ เออเออเออ โอ้โอ้ ยัดเคฟันได้แล้ว แม่งไม่ล้มให้กูเลย
ไม่ตาย
เอาไม่ไม่ไม่ล้มวะโอ้ยเชี่ยหลุด โทษเหีย เมื่อกี้ ลื่นนะยืนเล่นเกมยืนแคสอยู่แล้วมันลื่น ลื่นอะไรก็ไม่รู้หรอกครับว่า เป็นเรื่องของส่วนตัวของผู้ชม โอ้โหเพิ่งมาแม่งก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะหลบ
ก็จะเปิดเพลงกล่อมทุกคนนะฮะ
เราเสีย
กล่อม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 บ้าอะไรวะ
เราเสียเลือด มาเพื่อใคร พวกเราเสียเนื้อ
เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อลูกเตะกว่าสนาม
เราเสียเนื้อเลือดให้แก่ประเทศไทย
โอ้โหแม่งไม่รอกูเลย เฮ้ยเจ็ดฟันมึงฟันขารอกูดิ
เรายังไม่เกิดเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนบี้อีก
กากจริง
เกิดอะ
กากจริงอะไรจริง
เพิ่งลงมาก็โดนแล้ว
เนี่ยโอ้โหแม่งถูกง่ามง่ามตูดหนีบตาย กูตายโคตรอนาถเลยเจ็ด กูถูกง่ามตูดแอนนี่หนีบตาย
เหรอ
แม่ง ดับอนาถอีคุงผจญภัย มึงค้างไหมเจ็ด
ค้าง
กูก็ค้างครับโอเค
แสดงว่ามีคน
ก็หัวห้องอย่างกูนี่ไง
โอ้ยบัวขาวบัวขาว
ฟัน ฟันขา เอื้อ เอื้อ
ปัดตรงนั้น
เอื้อ เชี่ย มีใครแม่งพิมพ์ว่าไก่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 วะ คนไทยกดหนึ่ง กูไม่ต้องกดก็รู้กันแล้วนะว่าผมเป็นคนไทย
น้องน้อง น้องกด ไม่รู้จะพิมพ์ทำไม
เออ ก็มีแค่กูเนี่ย กูกับมึงแค่เนี้ย อื้อหือ ถูกง่ามตูดหนีบอีกอะ เชี่ย อะไรนักหนาวะ โอเค กูก็หนึ่งไปด้วยกับเขาเอาหน่อยกัน นะฮะ กูอยู่อะไรสาระแม่งทีนี้เลยกูเล่นด้วย